เอาละครับผมก็สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ครับอยู่กับเกม Minecraft Serve Minecraft Poke World นะครับเป็นเซิร์ฟที่ไม่ใช้ mod เหมือนในชื่อคลิปเลยเป็นโปเกมอนที่เป็นเซิร์ฟธรรมดาแต่ใช้ใน Resource Pack เขานะครับชื่อเซิร์ฟที่ชื่อว่า Pokefind นะครับผมก็วันนี้มองหน้าหาเรื่องอ่ะนายฮะวันนี้ครับผมเราจะไปลงที่เมืองไหนนี่ผมเล่นครั้งแรกผมไม่รู้เลยนี่ผมเข้ามาผมอัดเลยอาจจะโง่ๆนะครับก็ขออภัยด้วยเล่นครั้งแรกอยากจะเอาเซิร์ฟมินิเกมเซิร์ฟมินิเกมแหละอยากจะเอาเซิร์ฟนี้มาแนะนำให้คนไทยรู้จักนะครับผมเผื่อใครไม่อยากจะลง mod ไงมาอันนี้คือเมืองโตเกียวไม่ใช่
เกียวโต
เคียวโตคือเมืองโปเกมอนนี่ครับผมใครไม่รู้รูปภาพขึ้นมานั่นแหละครับเป็นเมืองในเกมบอยสมัยก่อนผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นโปเกมอนเยอะมากแต่ผมเนี่ยอาจจะโดนคนดูด่าเยอะว่าใช้ท่าผิดๆอันนี้ผมขอโทษผมเป็นคนที่รักโปเกมอนนะครับใจรักแต่กูเล่นไม่เก่งแค่นั้นเองครับผมลงเมืองไหนดีนะเห็นว่าเมืองนี้คนลงเยอะมากเลยนะเราจะไปแย่งโปเกมอนกับเขากันไปที่เซิร์ฟเวอร์15ครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่เราอยากจะทำนะครับนะฮะโหลดเฮ้ยด็อกเตอร์โอ้มียศด้วยเหรออ๋อมันคือ what ยิมสีอะไรเหมือนอารมณ์เหมือนโปเกมอนโกเลยด็อกเตอร์เสร็จยังคุยเสร็จยังนี่คือโปเกมอน นี่ครับนี่คือโปเกมอนนะครับเท่เลยคือแบบใครแม่งทำ resource pack วะเนี่ยเอาแบบตัวที่เราเล่นประจำเราเล่นเบื่อแล้วนะเรามาเล่นตัวนี้บ้างดีกว่านี่ฮะลิซาดอนครับลิซาดอนโอ้โหเท่เลยโคตรเท่เลยดูดิดูรูปดิเวล5มาคือกดคลิก โอเคยังไงต่อด็อกเตอร์ส่งเราไปที่เฮ้ยมีแบบสู้โปเกมอนด้วยเหรอ battle what สีแดงโคตรเท่เลยอ่ะเฮ้ยไหนสีฟ้า ไม่ได้ครับวันนี้ต้องออกไปผจญภัยนะครับผมใน part แรกนะฮะต้องออกไปผจญภัยยังไงดีเพื่อน
ฮะก็ข้างหน้าไปด้านขวาหน่อยตรงไปเลย
ถมไปเลยนะครับ
อันนี้ไป26เมื่อกี้นี้
วันนี้เราไปคนเดียวเราไปเจอโปเกมอนที่ไหนได้บ้างครับโปเกมอนน่าจะน้อยมากๆเลยนะเฮ้ยโอ้โหเท่จังวะโปเกมอนเยอะมากคือแบบ
เวล6ของใครเวลขานะเวล6
นี่ไม่ของใครเหรอป๋าอันนี้อะไรนี่ skin นี่คืออะไรอ่ะท่ามีเยอะชิบหายเลย
ไเปล่าเป็นท่าเดียวแต่6ใช้6ช่องดูดิท่าเดียวกันหมด
อ๋อเขากับเรามีแค่2ท่าตอนนี้โอเคทำให้เรากดสบายไงโคตรเท่มองแบบมุมมอง310องศานี่อุ้ยเหลือครึ่งนึงครับเราเอาแบบกัดธรรมดาแล้วกันกัดธรรมดา
ใช่ท่า ลด damage มันเห็นมันเฉย
ก็ดีกว่าไงโอ้โหโปเกมอนเราแย่แล้วไปครับไฟต่อครับบึ้มไม่น่าจะไหวอะน่าจะตายอะน่าจะตายเอาอะเอ้ย
โดนไหมจะโดนไหมโอ้มันร้องเพลงอีกแล้ว
โอ้โชคดีโชคดีโชคดี ปั๊มอีกทีนึงอีกทีนึง
ไม่ตายถ้ามันตีเราโดนเราจบ
อุ้ยเราโดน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 
defense เหรอ มัน defense เรา
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เขียนบอกเลยนะครับตัวมันจะเด่นมากตัวสูชนะแล้ววู้เวล6แล้วนะครับโอเคเก็บลูกหลักก็เราก่อนอยู่ที่65โอเคเวล6 โอเคไปหาไปว่า
เริ่มเวล6
center ไปครับนี่คืออะไรอ่ะนี่คือกล่องเฮ้ยอยากเข้าไปดูร้านค้าหน่อยครับไอ้ยาเฮ้ยถ้าผมมาจิครอยเฮ้ยน่าเปิดถ้าเราน่าทำเซิร์ฟอย่างเงี้ยเปิดเหมือนกันนะเนี่ยครับถ้าทำนะเฮ้ยน่าสนป่ะเฮ้ยทีม
บน ทีมตัดต่ออยู่เดี๋ยว
ต้องถามทีมรอง
เขาเข่งอยู่อย่าเพิ่ง
โอเคอยู่โอเคนะครับเอกเข่งอยู่ตัวนี้นะทีมเรามีทั้งหมดกี่คนนะ
ยุ่งกับเขา สี่ละ
มีนัด
ห้าคนทั้งหมด
ไม่
ไม่มีอะไรแล้ว
มึงกัดต่อไปมึงตัดต่อไป
ต่อไปไม่มีอะไรแล้ว
มึงต่อไปตอนนี้มีนัดมีเอกนะครับแล้วก็มีเติ้ลแล้วก็มีผมนะตอนนี้4คนนะครับผมตอนนี้เราก็พยายามถ้าวันไหนคอนเทนต์เนี่ยมันมา
เฮ้ยมีคนดับเก็บ shiny ไปแล้ว ดับ shiny ไปด้วยเมื่อกี้เนี้ย
ใช่เหรอ เห็นแล้วทีนี้เป็นสีลุงอ่ะ
ใช่
โอ้โหโคตรเท่ครับ
มีคนจับ shiny
โคตรเท่ครับ
มีคนจับ shiny อีกแล้ว
โอ้โหคือแบบตอนต้องไปผจญภัยแล้ว
อ๋อ
คือ
มันไม่ได้จับ shiny
มันสปาว
ไม่ใช่เซิร์ฟเนี้ยมีถึง shiny ของ gen 2
อ๋อ
โปเกมอน gen 2 เท่านั้น
เฮ้ยนี่มันเหมือนใน mod เลยนี่หว่า PC เนี่ย
คุยกับพี่หญิงใช่เหมือนใน mod เลยไปคุยกับพี่หญิงขวาจึงโอเคแล้วรอ
เฮ้ยเหมือนใน mod เลย
ดูมันจะเหมือนมาก
นะวะ
ปึ๊บดูนะมันจะไปวางกรึ๊บ
ไอ้ยา
รักษากรึ๊บเสร็จแล้ว
นี่เซิร์ฟเดียวนะเป็นที่เซิร์ฟเดียวเลยตอนนี้ที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับผมเท่มากครับ
ตึงและตาต้าหนู
จับไหมโอ้โหตานี่โหดนะเว้ยตื้อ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 เพลงมันขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวต้องให้อินดิ
ไม่ได้
โอ้ยโดนเยอะว่ะ
ดูกันหน่อยเด้
เอ้ย
ดูกันหน่อยพอๆกัน
แต่ตาโหดกว่าเลือดเยอะกว่าเลย
แต่ละตาต้าตีเราก่อนไง
โดนเนี่ยผม
เจอวิปมันลด defense เราชิปหายแล้ว
ลด defense อีกแล้ว
เราโดนตอกหน้าน่าจะจุก
เฮ้ยเซิร์ฟ ง่ายนะคือเวลาขึ้นอะไรมันจะขึ้นตรงกลางจอเลยว่ามันจะเด่นมากเลยจะรู้แบบเราจะรู้ง่ายอะใน
เราโดนอะไร
Minecraft mod
ว่าเราโดนอะไรมันตีเราแล้วโอ้โห
ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ย
ใช้ยาโบสจำได้ว่ามันมียาแจกอยู่
เฮ้ย
ใช้ยาเพิ่มเลือด
เราจะไม่เพิ่ม
เพิ่มเถอะ
จะไม่เพิ่ม
เพื่อน โอ้ยโชคดีมันลดเกาะ
เราจะไม่เพิ่มเราจะไม่เพิ่ม
โอ้โชคดีชนะเฉย ชนะแน่นอนเราตายแน่นอน เงี้ยว
เอ้ยรู้จักผมไหมครับผมยูทูบเบอร์ครับผมยูทูบเบอร์ครับที่
เจ็บไหม
Family ครับ
พยักหน้าหน่อยพยักหน้า
โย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 ไม่รู้จักกันดิเราไม่ดังไง
จากนี่ไงขอท้าสู้ด้วยเป็นไงเราเอาไปท้าเก็บดิเก็บดิโปเกมอน
ไม่ท้าไม่ท้าเพื่อนไม่ท้า เก็บอยู่เก็บอยู่โอเคจับบ้างไหมเนี่ย
เนี่ยจับอะไรจับพิจี้ ไว้บินเฮ้ยเต่า
เต่าเขาฆ่ากันอยู่
กาก
เต่าไม่กาก
เต่าแหลกน่าจะเป็นตะกอนเต่าแหลก
เต่าแหลกในเซิร์ฟพวกเราใช่ไหมเต่าแหลกมันชื่อว่าเต่าแหลก
เต่าแหลก แม่งป่าจับทีแม่งหลุดทั้งเซิร์ฟ
อยากเปิดเซิร์ฟอย่างนี้นะครับผมแต่ผมขี้เกียจมานั่งวาด texture กันนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนี่เมืองของ
เนี่ยเมืองทั้งหมด
เมืองนี้โอ้ ใหญ่มากไปครับผมเฮ้ยนี่ยิมสีเหลืองแล้วตาต้าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวออกมาเจอกันเดี๋ยวเจอโอ้นี่กด tab มึงอยู่กันกี่สีเนี่ย
แดงอะสามสีเหมือนเดิม
มีคนอยู่2สีด้วยปะ
ฮะไม่ใช่อันนั้นน่าจะเป็นแบบพวก
อ๋อตาสี
ตาชนะยิม
ตาชนะยิมแล้ว26นี่คือเลเวลของตัวเองใช่ไหม
ใช่
เลเวลยิม
เราเวลหนึ่งไงเทรนเนอร์เลเวล
สวัสดีก็จะมันจะฮิวจะอะไรมันจะช้าๆหน่อยนะครับมันจะไม่ทันใจเหมือนพิกเซลมอนนะครับ
อันนี้เครื่องไอ้นี่ไงเครื่องอะไรเครื่องวิวัฒน์ไข่
อ๋อ
กำเนิดไข่
มันจะเรียกยิมไม่ตอนเวลไหนเราไม่รู้นะครับทุกคนนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับคือขี้เกียจขึ้นมาฮิวเลือดมากๆเลยนะ
<laughs>
ต้องจับโปเกมอนได้2ตัวอะไรเงี้ยจะได้เวลง่ายๆหน่อยที่จะ
เรากำลังจะไปทางต้นไม้
เสาสีฟ้านี่คืออะไร
ว่าเหมือนแบบว่านี่โปเกเด็กไอ้โปเก
อ๋อ
เห็นป่ะ
คืออะไรอ๋อโปเกเด็กที่แบบหมุนหมุนได้บอล
โปเกมอนโกอ่ะ
โอ้โหนี่มันคือโปเกมอนโก
บอลดำบอลดำคือบอลอะไร
อุลตร้าบอลอ๋อนี่มันคือโปเกมอนโกครับอ๋อ
ชัดเลยเนี่ย
เอาแล้วฮะมันแล้วเริ่มสนุกแล้วครับเวลานี้ก็อ๋อนี่ที่เวลาหายคือเวลาโปเกมอนหาย เย็ดเฮ้ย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 เริ่มสนุกแล้วอ่ะเอกสนนะเอกสนนะ
สนดิ
สนดิเออสนสนเฮ้ยเดี๋ยวมา cast ด้วยกันดีกว่าเออเออ
ไม่รู้เป้าหมายแรกของผมครับ สายตี้โอโตคุตัวเดิมครับอาร์คลอนอยู่ไหน
อาร์คลอนน่าจะหายากอยู่นะ
น่าจะยากมาก
แต่อันนี้คือถ้าใครว่า texture ได้ก็คืออันนี้คือถ้าว่า texture ได้ก็คือมาเลยไง
ไงมาแล้วถึงฟอร์ชีวิลเลจ
คือถ้าเราวาด texture ตัวนั้นได้ก็คือมันก็มาไง get เชอร์ เราถ้าเราวาดได้ถ้าเราทำเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราไม่ทำหรอก นะครับผมต้องแบบมีคนโยนเงินมาให้สักมีคนโยนเงินมาให้สัก20,000อะไรเงี้ย เดี๋ยวนั่งทำให้เลย <laughs> เปิดเลย นะครับเซิร์ฟพีโอนะครับตอนนี้รอเติ้ลอย่างเดียวนะครับเติ้ลเขียน mod อย่างเดียว ตอนนี้ mod เขียนได้ประมาณ 50% และ mod โมเดลนะครับนั่งปั้นโมเดลกันอยู่นะครับผมก็รอไปก่อนนะสำหรับเซิร์ฟพีโอนะครับผมแต่มีแนวโน้มเปิดแน่นอนนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนรออย่า รอนานแต่มาเต็ม ตอนนี้เรายังไม่ได้อัปเดตอะไรนะขอโทษทีนะฮะช่วงนี้งานเยอะมากๆนะครับ งานเยอะไม่เยอะคิดดูแล้วกันทีม4คนน่ะทุกคนของเรามีอะไรบ้างเนี่ยนี่ไง potion รองเท้าทำอะไรได้อะ
เท้าใส่แล้ววิ่งไวขึ้น
โง่เดินกันตั้งนานมี map ไหมครับ
ไม่ใช่นั่นมัน trainer card โปเกแท็บโปเกเด็ก
โกเด็กโอเคครับผม ไม่เกิดไงจะกลับเมืองไงอ่ะพิมพ์สปราวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โห
ฟอราคู
เมืองนี้จะมีอะไรบ้างแหละ
ยิ้ม
โอ้ยิ้มไม่เข้า
ถอยถอยตะวันเมาส์ตะวันเมาส์อย่างไว
ผัดมาออกเลยไม่เข้าแน่นอนครับเมืองนี้เฮ้ย เราสิ่งที่ต้องการคืออันนี้ ได้อันเดียว
ดู map หน่อย ว่าเราจะเดินเราอยู่ไหน แต่ว่าฟอลนี่เราอยู่นี่
อ๋อ
ฟอลาคูนี่
ขึ้นไปก็เป็นทะเลทราย โอ้ยน้ำสู้ดีกว่า มาถึงขนาดนี้ต้องสู้แล้วเก็บเวล เฮ้ยมันจะหายแล้วเฮ้ยไอ้จับไม่ไฟก็ชนะน้ำเนี่ย
น้ำชนะไฟ
แล้วกูมาเขตนี้นี่น่าจะตายอย่างเดียวแต่คอยคิงเนี่ยแม่สู้เราได้
ใช่ถ้าคอยคิงเราตีเลย
มาเลย
ตีมัน
คอยคิง
ตีได้อย่างเดียว ตอนนี้เรายังไม่มีท่าอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเป็ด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 
เป็ดก็ดักก็ดักก็ดัก เฮ้ยไหนใครฟอร์อีวีอ่ะ
คืออะไรอ่ะมีคนได้อีวีเหรอ
นี่ต้องใช้ Thunderstone จะกลายร่างกันเนาะ ไม่โหดกันจังอ่ะ
เขาเล่นกันนานแล้วไงเราเพิ่งมาไง
ใช่เขาเบอร์16เบอร์4
เอ้ยยะ
แต่ละคน เรียบร้อย
เดี๋ยว7ครับ
ไปต่อ นี่แหละเรานั่งฟาร์มอยู่นี่ได้ไหมนี่ได้ท่าใหม่แล้วเอมเบอร์พ่นไฟ
เยสเอมเบอร์ใช่เอมเบอร์นี่เป็นท่าที่แบบ
ท่า
ท่าเริ่มต้นของโปเกมอนไฟหลายๆตัว รองเท้าไม่มีพังครับโอเคดีงาม ทักไปหาแอดมินครับผมเป็นยูทูบเบอร์ครับผมขอเอ็มบอลกับเทพ3ตัวครับ
เราอยู่อะไรเพทราซิตี้เมืองเพทรา
จะมาหรือเปล่าอาร์ครอนของมึงที่มึงอยากจะเล่นนะ
อยากลอง <laughs>
จะมีหรือเปล่าต้องมีใช่ไหม
แจ้งฟ้องร้อง
ฟ้องร้องเลยเหรอเขาเป็นเจ้าของเซิร์ฟเราเป็นแค่ผู้เล่นนะเว้ย
เอาไหมอ่ะเจ้าของเซิร์ฟต้องดูแลผู้เล่น
โอ้ผู้เล่นมึงต้องเกรงใจเจ้าของเซิร์ฟ
<laughs>
โอ้ยบ้าเอ้ยเดี๋ยวนี้ฮะเราเดิน
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไร
ข้างหน้ามีโปเกมอนว่ะโปเกมอนหินเต่า
โอ้ตัวอะไรอ่ะ ไอเต่าแหลกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยของใคร ของใครไม่รู้น่ะ
ใช่เหรอ
เอออาเซลคอเขาน่ะ2003
โอ้มีเจ้าของแล้ว
ร่าง2ด้วย
เซ็งเลย
เก็บอีกแล้ว
เก็บเต
อันตราบอลเกตบอลแล้วก็โปเกบอล
ได้ อยู่โอ้ได้ยิมเหรอเฮ้ย ไฟทั้งทีต้อง
เอ้ยอ่ะ เฮ้ยเข้าสู่พื้นที่ไฟแล้วนี่เว้ย28โบส
เอ็มบอลลูกแรก
โบส อันตราบอลโบสใช่ไม่โดนไม่โดน
ไป ไม่ได้ แปลว่าต้องสู้ใช่ไหมโอเค
สู้ มัน
ลูกพ่อ
อีกแล้วเหรอ
ขอร้องมันอยู่กับพ่อลูกไป เฮ้ยไม่โดนอ่ะไม่มีเวลานับด้วยมันไม่มีเวลานับด้วย
ไม่มีเวลานับอ่ะ
เฮ้ยเป็นเทพป่ะ เวล28
<laughs>
เวล28เลยนะเว้ย
ใช่เว้ย28เลยแล้วจะปาไปสู้กับมันเหรอ
ไม่จะปาจับ
เราอยู่ที่ยิมโบสยิมโบส
โอ้ยิ้มโคตรเท่
ยิมลิซาดอนโบส
ขอดูหน่อย
นี่เจ้าของยิมโบส
โอ้ลิซาดอน อ๋อเราเหมือนเป็นยิมสีเหลืองเราอยู่สีเหลืองเราอยู่สีเหลือง
ใช่ เราอยู่สีเหลืองใช่ไหม
เราจะเลือกอยู่นี่ทีมอีสติง
สีเหลือง
เสือเหลืองใช่
เจ้าโหด
พวกมึงอย่า ตอนนั้นมึงพักพวกอยู่พี่เป้ไม่เอาเฮ้ยอยากทำเฮ้ย
กลับมาทำโปเกมอนโกไหม
กลับมาทำคอนเทนต์โปเกมอนโกกันไหมเริ่มเล่นใหม่กันเลย
<laughs> กูว่าแล้ว
เอาไหม
กูว่าแล้วเอ้ย trade ได้ด้วยเหรอ trade กันได้ด้วยเหรอ trade โปเกมอนอ่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยกลับมาทำคอนเทนต์โปเกมอนโกกันไหม
นี่หาเรื่องออกจากบ้านแล้ว
เอาไหม
อันนี้หาเรื่องออกจากบ้าน
วันหนึ่งสัก part หนึ่งอะไรเงี้ย7 วัน 7 part อะผอมมาเลยอะบอกเลย
<laughs> คิดซะว่าออกกำลังกาย
เฮ้ย part แรกเดี๋ยวนะเฮ้ยทุกคนโหวตดีกว่าอยากให้เราทำโปเกมอนโกหรือเปล่ามันอาจจะเลิกคิดไปแล้วแต่คนบางคนเขาอยากจะดูหรือเปล่าให้คนนี่ดีกว่าครับผมเดี๋ยวทำปุ่มไอไว้ข้างบนนะครับผมกดโหวตด้วยนะผมที่ขึ้นมานะครับนะลำบากตัวเราอีกแล้วนัดศึกษาปุ่มไอให้หน่อย
นั่นไงลำบากตัวใครนะ
ลำบากตัวพวกเราเลยแหละ เฮ้ยเราต้องมีส่วนร่วมกับคนดูดิ
ฮะส่วนเรื่องคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวไปตอบ
ไม่คอมเมนต์เอาคอมเมนต์ด้วยคนดูแล้วก็ปุ่มไอด้วยข้างบน
โอ้โหสองงานเลยไม่น่าพูดเลย ไม่ให้ผมมาอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว
ปุ่มไอที่มีลูกศรขึ้นนะครับผมที่มันกระพริบอยู่ตอนนี้ครับนั่นแหละผมไปกดโหวตกันได้นะครับ
spawn ไหม
ไม่มีโปเกมอนเลยน่าจะอยู่ตรง
มี spawn
spawn แต่ spawn มีแต่โปเกมอนกระโหลกเป็ด
ก็เดินไปที่อื่นเนี่ยทางนี้มันสุด map ของเราแล้วอะ เห็นไหมล่ะมีแต่รูปกลมๆล้อมรอบไปแล้วภูเขาล้อมรอบแล้ว
นั้นกลับ spawn ก็ได้ เอาของผมไหมโปเกมอนซีรีส์โปเกมอนเยอะเลย
นี่เหรอ <laughs>
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
มัน
อ๋อ
สู้ไม่ได้อีกอะ
ไม่ใช่เป็นของใครสักคนแน่ๆ เพราะมันไม่มีตัวเลข
โอ้เซ็งเลยคือโปเกมอนมันตามเลเวลโปเกมอนโกของเราเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเรายิงเวลน้อยก็ยิ่งจะไม่ค่อยเจอตัวแล้วเราต้องเวลเวลก็เวลเวลก็เวลมา
ปา ปา น้อยใช่ เวล แป๊บนึงใจเย็นยังปาไม่ได้ มา
ดิ
เวล4เจอเวล7เอมเบอร์กันเลยอ่ะไม่เอม
เดี๋ยวค่อยเอมเบอร์เดี๋ยวค่อยเอมเบอร์ใจเย็น โอ้
F2 ให้ F2 ให้เพื่อความเท่
ย ฮะF2 นะ
ไม่ใช่ F2 F1
F2 ถ่ายรูปเว้ย
ไปเร็วเอา F1 มองไม่เห็นเอาเห็นดิ
เอมเบอร์ครับผม
ดูเลือดดูเลือดมัน
นี
ที่เดียวตายเลย
่ F3D ด้วยลบแชท
อ๋อ
เกะกะครับผม น่าจะสู้
นั่นน่าจะสู้นั่นน่ะเอ้
เนี่ย เอาเปล่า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 
ย เฮ้ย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 เขาขั้น 2นะ
เอาเปล่าเอาเปล่า รู้จักเบาขั้นสองก็ไม่กลัวฮะ
เออขนาดนั้นเลยเหรอโบ๊ท
เทพซ่ารู้จักอ่ะเฮ้ย มันไม่ค่อยมีแถวนี้มันมี
ทางนี้เราทางที่เราเคยเดินมาแล้วนี่
ใช่ใช่
แล้วมาทางนี้อีกทำไม ไม่ไปด้านนู้นบ้างอะ
วันนึงดูกันดิ จะมาเวลไงเนียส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 มาโดนเอมเบอร์นะ
เนียด ฉันคือเนียด
ฉันคือเนียสไง เอมเบอร์ไป
เอมเบอร์เลยครับมาถึงวบ
ปั๊ม ครึ่งหลอด
มันตบเราครึ่งหลอด
อุ้ยมันร้องเพลงนั่น
มันเห่าลดแอทแทกเรา
แอคแท็กโอเค
ลด damage เราก็จะตีเบากว่าเดิมแล้ว
เบาก็ไม่กลัวเบาก็ไม่กลัวเบาไม่กลัวนี่ท่าธรรมดาอยู่ธรรมดา
กราว
แต่มันมีแต่ skill ลดมันมีแต่ skill ลดพวก defense
อาจจะตบแม่ง
โอเค
ตบ
ล่ำโอเคตายไม่ตายด้วย
นี่ไงมันตบคืน
โอ้โห เอาแล้วผม
ใช้เอมเบอร์ตอนแรกก็ไม่เลือดลดแล้ว
เอมเบอร์มันมีท่าเราเอาไว้ไปเวลนานๆ
เฮ้ยอันนี้เขาโชว์จังเลย
ไอ้ ไม่จบไม่จบไม่จบไง
เก็บ
ไม่จบไง
เดี๋ยวมันเก็บเองเราเดินไปเลยเวล8แล้วเทรนเนอร์เราจะเวล2แล้ว
ไปครับ หู
อีกนิดเดียวโหนี่มันดงอะไรเนี่ย
มีแต่โปเกมอนของพวกเขาอะ
เนียสอีกแล้ว ตัวนี้เราน่าจะ level up แล้วล่ะ
ไกลล่างเวลอะไรวะเนี่ย
แต่ร่างเวล15 นะ
อุ้ย ควร
เวล15ก็16
โอ้ยควรมีควรนะครับ
ไบค์นี่น่าจะท่ามืดมั้งนี่ดูจากสีก็รู้เลย ว่าท่าของอะไร
เอมเบอร์อีกทีหนึ่งขอเอมเบอร์ติดก่อน
ตายเลย ไม่ติดโดนก่อน
โอ้โหโดนก่อนนะครับ
แล้วก็เอมเบอร์หายไปเลยซะหายไปซะ
อึ้งโอเค
level up เวล2แล้วเทรนเนอร์เรา
ได้อะไรเวลสองเฮ้ยน่าจับอ่ะตัวเนี้ย
อีนี่อีกแล้วเหรอ นี่เวล2ได้อะไรอะโปเกมอน จะสู้เหรอ
สู้
แทนที่จะเพิ่มเลือดก่อนไหม
นี่ไงเพิ่มเลือดนี่ไง
กระเป๋า ใช้ยา
potion
potion ธรรมดา
นี่120
120คลิกจึ้ม
นี่เสียงโคตรเท่กรึงดึง เอาร้องเพลงให้เราฟังรถ Attack ครับผม มาถึงก็รถ Attack Charmander เลย ทำยังไงดี Charmander เราตอนนี้ Ember ใส่ไหมครับผม
วาม
บารามหูย
โอ้อย่างนี้แหละ monster ธาตุดิน ต้องเจอไฟ
ไม่ใช่แล้วผมดีโชคดีโชคดีครับผมเจอตัวรถ Attack
ไม่แท็กแย่เหรอ
อุ้ยอุ้ยไม่ลดอันนี้ไม่ลด
อุ้ย Quick Attack พ่นไฟเข้าไป
อย่างงี้หมด
เรียบร้อย
นะไอพวกนี้
นี่เวล 5อยากลอง เราอยากสู้ไง
เฮ้ย
พิจี้ธาตุลม จับมาไว้หน่อยก็ดีนะ
ลมหมดเราควรเก็บไว้
เราต้องใช้กระเป๋าดิโบส
แบท
ไม่ตีมันก่อนที่เลือดไม่น้อย
นั่นดิ มันอาจจะอยู่กับเราได้ฟุกแบบได้เลยอะไรเงี้ย
นี่ไงเห็นไหมล่ะได้ไหมล่ะ
หลุดเลยนี่หว่าโอ้ย
Sand Attack ลดความไว เออเซอร์เซอรี่
มากไปแล้วนะ มากไปแล้วนะ
Ember มุ่ง
มากไปแล้วมากไปแล้ว
ตีสักที
อือหือ
ตีสักทีนึงค่อยจับ
มา
เอาตายเลยเหรอ เอามันตายเลยนะ
มันตายเลย จบ
อ้าว
ครับ
ไหนบอกจะจับ เวล9แล้ว
อย่าหนีอย่าคิดหนีขอร้อง ปึ๊บ
ไม่เข้าไปดูหน่อยว่ายิมสีอะไรคนนั้น
โอ้ดูอย่างงี้รู้แล้ว
น้ำเงิน
หู
โอ้ god
คาบิกอนโอ้โห
โอ้
ไปจับยังไงวะน่ะ
<laughs>
ไปเอามาจากไหนวะ
อ๋อเซตปี้ เลเวล2โบจะตีมันอีกเหรอสงสารไหม เราอาจจะไม่ได้เวลจากมันเลยก็ได้ Ember ทีเดียวแล้วไปเลยได้ไหม <laughs>
ไป
โอ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึง
นะ ดึงกลับมาดึงกลับมา
โอเคก็ตายแล้ว super effect ด้วย เพราะมันแพ้ธาตุนี้ไป
เฮ้ย
เนี่ยเราตีมอนแถวเนี้ยได้เปรียบสุดละ
ใช่มันแพ้ธาตุเราไง
ธาตุพืช ธาตุพืชเจอไฟอยู่แล้ว
โอ้โหเวล5ว่ะตอนนี้
บาลาสตัวอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง
โนแนท ไปไป
เป็นว่าโปเกมอนพวกคาบิกอนมานี่น่าจะมาแบบมายากอยู่นะ
อุ้ยดักแด้ตีแม่งเลย
แต่อยู่แล้วมันทำอะไรไม่ค่อยได้พวกนี้
<laughs> ปิ๊งปิ๊งอย่างเดียว ใช้ท่าแข็งตัว ปิ๊งปิ๊ง
มันก็ดึงเรากลับมา
<laughs> ไม่ตาย เอาตายไปไป
ไปฮะชาเมนเดอร์เราเนี่ย
โหดมาก ใช่ปะ
แล้วเขาเล่นนานอยู่นะ
เออเวลเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบ
เทรนเนอร์เราเพิ่งเวล2เองเนี่ยต้องรีบไปต้องรีบไปอย่าเขาแย่งโปเกมอนฆ่าไม่ได้โอ้โหนี่แบบบังคับเดินอะ
ๆอะไร I can't give you anything for Eevee
แปลว่ามีคนต้องการอีวีเยอะมากเลยนะ
มากเลย
เฮ้ยตรงนั้นมีโปเกมอนว่ะ ขอเป็นโปเกมอนแรงๆนะ
แล้ว
แรงๆขอแรงๆไม่แรงเลยฆ่าแม่ง
พิจี้เนี่ยนะ ปาไม่โดนด้วย ปาโดนนี่หว่า
เอมเบอร์
เสื่อมหายเลยทีเดียวตายแน่นอน
ปึ้ง ไม่หายว่ะโอ้หายโอเค
พิจี้อีกแล้วเวล2
มา
47 EXP ซึ่งเอมเบอร์
เอมเบอร์
แล้วก็ไป ว้าว
หมดรอนะครับ เจออีกแล้ว
เจออะไรสเปโร่อันนี้ อีนกจิก
ชาไปได้เลเวล9อยู่นะยังไม่เวล10อีกเหรอโอ้โห
ใช่
ใครล่างเวลอะไรวะเนี่ย
16
16เลย
กล่าว part แรกกูกลายร่างเลยเหรอ
โอ้ <laughs> นั่น
ฮะ
กูว่าน่าจะ part แรกกลายร่างเลยเพื่อน
อะไรนะ
น่าจะ part แรกกลายร่างเลย
งั้นลงไฟดิบแล้วกันนะ
ลงไฟดีเป็นไรล่ะ มึงก็ตัดต่อดิ
เจอตัวอะไรอะ
สโลโป๊ก
สโลโปก
เฮ้ยสโลโป๊กก็น่าเก็บไว้ใช่จริงๆสโลโป๊กน่าเก็บไว้นะ
ท่านน้ำแต่ท่านน้ำถ้าเอาจะเอาจริงๆเอาเต่าไปก่อนไหม
เต่ามันน่าจะหายากนะคุณเอาแบบเอามาเก็บไว้ก่อนอ่ะ
เอาท่านน้ำเจอธาตุไฟนั่นมีติดพิษดูท่าด้วยเป็นไง
ชิบหายแล้วจับเลยเดี๋ยว
เอาละครับติดพิษครับ
คุณตามบอลเลย
ตราบอลเลยทีเดียว
1 2 3
1 2 3 ปิ้งเรียบร้อย
4 ได้ ได้
ยัง
โอเค
เรียบร้อย ครบมาแล้วครับผม
เฮ้ยเราได้สโลโป๊กมาแล้วฮะประมาณธาตุน้ำนะครับผม สุดติ่งอะกระดิ่งแมวบอกเลย
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
ไม่คิดว่าเจอสโลโป๊กในป่านะครับมันไม่อยู่ริมน้ำนะครับ
มันต้องอยู่ริมน้ำไหมเหรอ
แปลว่าสโลโป๊กนี้น่าจะเทพมากหลงมาอยู่อย่างนี้ได้อะเป็นโปเกมอนที่น่าสงสารที่สุดละ ขึ้นบกมาแล้วหลง หาทางกลับบ้านไม่ได้ เฮ้ยถึงอะไรเนี่ย
ที่ไหนอะ
ที่ไหนวะ
แต่เหมือนยิม
น่าจะเป็นยิมนั่นไง
Battle City
เนี่ย มาชื่อก็
ไม่ใช่ยิมเลยครับแต่เป็นสถานที่ที่ duel กัน
ชื่อก็บอกอยู่เนี่ย
TPA ใครอยากเห็นออร่าชาลิศาสตร์ฮะ เมกาเหรอ ไม่น่าใช่
ไปเห็นที่ไหนวะ
ไม่รู้เขาบอกให้ TPA ไปหาเขา
สปาว ใช่เหรอ เราอยากเห็นเราอยากเห็น
ต้องดักเขาอยู่รีเจนต์เขาเป็นคนตำนาน
อ๋อคนตำนานเลยเหรอ
บุคคลตำนาน
นี่คือคน แล คนแลเลยเนี่ยเขาคือบุคคลในตำนาน
ไหนขอไปดูด้วย เป็นไง
เจ็ด
เอ็ด
เมกาเหรอ
เมกา ชาลิซาต้องตัวแดง
เมกาลิซดอน
โอ้ god
โอ้ god โอ้ god
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
เหลือง
เฮ้ยอยากได้ตัวนั้น
เฮ้ย ไทรานิต้า
อยากได้
ไทรานิต้าคองยิมว่ะ
อยากได้เฮ้ยมิว
มิวทู
โอ้โหน้ำลายมึงกระเด็นมันนี่เลยมิวทูมึงเนี่ยมิวทูครับเมื่อกี้ขออีกมิวทูอีกรอบนึง ขอไปทูอีกรอบนึง
ย้ายเซิร์ฟทันไหม <laughs> มีเซิร์ฟไหนเปิดแบบนี้ไหม
มิวเลยนะ M
Mewtwo MEW พูดแบบภาษาใหญ่ไม่ได้ด้วย From getting legendary rank ได้มาจาก legendary rank rank regen ครับ คนนี้ ห้ามพูดซ้ำ
นี่กูซ้ำไหมล่ะ มิวทู ขอดูมิวทู
ไหนฉันจะปามิวทูไหน
เราไปถ่ายรูปบุคคลดัง
<laughs>
เฮ้ย เก่งกล้าชัยนี่
เก่งกล้าก็มา มันโชว์แม่งแบบเหมือนสถานที่โชว์บัลลังก์กันเลยฮะ
ว้าว แต่มิวทูมิวทูมิวทูจะดูมิวทู
ใช้นี่เก่งกล้า
มิวทู
ได้
มิวทู
ห้ามพิมพ์คำแบบว่าใกล้ๆเคียงกันมาจากร้านเมสเซจออร่าปะทะออร่านั่น
เขาสู้กันอยู่เหรอ
เปล่ายังไม่สู้แค่โชว์กันอยู่ตอนอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้โหชัยนี่อีกแล้วว่ะ
ใช้นี่
โอ
อันนี้ธรรม้ดา อ๋อถ้าใช้นี่จะมีแสงออกมาปิ้งปิ้งงี้
ใช่ใช่โอ้โหมึงมีกันเยอะมึงมีกันเยอะมากกู
นี่ก็มี ไปดีฟ้า
ไปละ
<laughs> อายเขา
กูอยากดูเทมิวทู
โอ้โบสไม่ปาไปอ่ะเราก็มี
เออ
ชาลิซัส ชายนี่
ชาเมนเดอร์
ชาแมนเดอร์ชายนี่
ไม่นี่ด้วย
<laughs>
ธรรมดา โอ้โหโคตรโคตรเยอะครับคือแบบ
เออ
อยากได้บ้างนะครับเรามาฟาร์มโปเกมอนขี้ไก่เหมือนเดิมเลย
<laughs>
ไปฮะ ขอบอกเขาว่าขอได้ไหมอะไรเงี้ย
ขอสักตัวอะไรก็ได้อะที่เอามาเวลตอนนี้หาของได้
โอ้ย
เราเริ่มเจอเวล8แล้วดิ เพราะมอนเราเวล9แล้ว
เราไปแลกเปลี่ยนกับเขาไหม
เอาตัวอะไรไปแลก
เรา แบบเอาโซโลโปกไปแลกอะไรเงี้ย
เหรอ เขาให้ไหม
บอกว่า you บอกว่า I recording
ไอ้ recording
video
วิดีโอยูทูบเบอร์
YouTuber Steep Family
<laughs>
I give Mewtwo อะไรเงี้ย เขาไปช่วยกันอยู่นี่ว่ะ
เอาแล้ว
เดินตัดหน้า เดินตัดหน้า
<laughs> โคตรเกลียดเลย
เฮ้ยโปเกไฟมึงรีบ render เลยไอ้พวกปลาเถื่อน
ไปหาโปเกมอนกันไหมโปเกมอนเซ็นเตอร์
กับ spawn อีกแล้ว โอเคจบ part เลยครับผม
พาร์ทดีฝ่า
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะทุกคนนะเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมถ้าเกลียดหรืออะไรก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมนะพวกเรานี่มาป่วนเซิร์ฟแต่เราแบบเราก็ยังเล่นต่ออยู่แล้วแหละนะ
เล่นต่อ
แม่งมันดีนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมกับ Minecraft Pokemon นะผมโอเคสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย